ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมนก อีกแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับ ผมจะมานะครับรีวิว hand นะครับของคลับ Sexy Fish Inter นะครับ บอกได้เลยครับว่าเป็นคลับที่หาตังค์ได้โคตรง่ายมากๆเลยนะครับ โดยที่ผมบอกเลยนะวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับในส่วนของ PLO ห้า นะครับของคลับ Sexy Fish Inter นะครับ ย้ำนะครับคลับ Sexy Fish Inter นะครับ ผมบอกเลย หนึ่งชิป หนึ่งดอลหาโคตรง่าย มา มาดู hand แรกกันเลยนะครับ hand แรกนะครับ ผมมี เอ เอ Double Suit นะครับ มีคน pot มาอ่ะผม re-raise pot ไปครับ สวนไปครับ เหลือ สอง คนตอนนี้ flop ออกมา เก้า King Queen นะครับ ตอนนี้ผมเช็คก่อนนะครับ ดูว่าเขาจะมี สอง คู่หรือ straight หรือเปล่า พอพอตรง flop เขา check back เนี่ย ผมก็เลยคิดว่าจาก stack ของเขาเนี่ย การที่เขามีแบบ straight ไปแล้ว ถ้าเขามี สิบ jack straight ไปแล้วเนี่ย หรือว่ามี สอง คู่ King Queen หรือ King เก้าเนี่ย เขาต้องยิงแล้วนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าคือตังค์เขาเหลือน้อยอ่ะ ดูดิ ตังค์เขาเหลือแค่ เก้าจุดหก แล้วกองกลางมัน เก้าจุดหก เหมือนกันเนี่ย คือ เอ้ย ตังค์เขาเหลือ เก้าจุดสาม แล้วกองกลางเป็น เก้าจุดหก เนี่ย ยังไงซะตรงนี้นะครับ เขาก็อาจจะ all in มาเลยนะครับ เพื่อวัดไปเลยว่า เอ้ย เขาจะชนะหรือเปล่า คือเขาจะไม่พยายามแบบ เล่นแบบเช็คอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขามีเขาใส่แน่นอนครับ คืออันนี้เขาไม่มีแน่ๆครับ ผมก็เลยคิดว่า อ่ะ รู้แล้ว คนนี้ไม่มีแน่ๆ ผมก็เลย donk bet ไปครับ donk bet ก็คือ ศูนย์จุดสี่ คือยิงปึ๊กไปครับ donk bet บวก block bet ไปนะครับตรงนี้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ เขาแค่ call มาครับ พอเขาแค่ call มาผมรู้เลยว่าเขาไม่น่ามีไพ่ใหญ่แน่นอน ไม่มีตอง ไม่มี straight แน่นอน แล้วตรงริเวอร์นะครับ ผม donk bet ไปอีก แล้วเขา all in ใส่ผมครับ ผม snap call แล้วครับ hand นี้ เพราะว่าผมมี เอ เอ ตรงนี้ ผมคิดว่าผมชนะเกือบทุกอย่างเลย เขาต้อง bluff ผมแน่ๆนะครับที่ริเวอร์ เพราะว่าเขาอะเห็นผม weak ก็เลยกินไม้ง่ายครับ hand นี้ สิบสาม ดอลนะครับอ่ามาดู hand ต่อไปกันเลยครับ hand นี้เรียกได้ว่ามันมาก ผมมี แปด แปด เก้า Jack A นะครับ มี wrap โซนกลาง แล้วก็มี flush draw A ด้วยนะครับตรงนี้ เอ่อ เนี่ยครับ เอ่อ เอ่อ B I N K Bing สอง X เนี่ยเขา bet มา pot นะครับ เอ่อ ตำแหน่ง cut off call มาครับ button call มาผม call ด้วยเพราะมันคุ้มมากๆนะครับตัวนี้ คุ้มมากๆยังไง คุ้มเพราะว่าทุกคนดูนะ คือเอาง่ายๆ คือเรา call ไปอ่ะ ถ้าเกิดเราติด แปดแปด หรือติด straight หรือติด flush A อย่างเงี้ย มันคุ้มมากนะครับ เพราะว่าทุกคน call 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 หมดเลย แล้วเรา call ไปอีกแค่นิดเดียว เราก็จะได้ดู pot แล้ว ซึ่งตัวนี้นะครับผมมองว่ามันคุ้มมาก ผมก็เลยไม่หมอบอยู่แล้วครับตัวนี้ มี flush A เล่นด้วยนะครับตัวนี้ ซึ่ง PLO มันเป็นเกม post flop อยู่แล้วนะครับ ก็ call มาครับ มี top two pair ครับ เก้า เอ นะครับตัวนี้ ซึ่งคุณ B I N K นะครับ Bing สอง X นะครับ เขา open เขาเป็นคน raise pot preflop ใช่ปะฟอออกมาเขายิงไปที่เก้าเอ้ย pot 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 มัน เก้าจุดสี่ เขายิงไปที่ สี่จุดเจ็ด ซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่าเขาไม่มี เอ เอ แน่ๆ เพราะผมบล็อก A ใบหนึ่งเขาไม่มี เก้าเก้าแน่ๆเพราะผมบล็อกเก้าใบหนึ่ง ห้าห้า ไม่น่ามา pot re-raise re-raise pot preflop ไม่ใช่ไม่น่าใช่แรกของเขานะครับ เพราะว่าเอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมมั่นใจว่าเขาไม่มี เอ เอ เพราะว่าบอร์ดมัน flush draw แล้วเขาอ่ะ ยิงมาแค่ สี่จุดเจ็ด ซึ่งถ้าเกิดคนมีของอย่างเช่นมี เก้าเก้า เอ เอ เนี่ยเขาต้องยิงไล่พวก flush draw ไปแล้วถูกปะเขาต้องยิงอย่างต่ำประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือ pot ไปเลยนะครับ เพื่อเป็นการไล่ให้พวกที่ไม่มี flush draw เนี่ยออกไปซะ เอ้ยพูดขอโทษขอโทษครับ ให้ไล่พวกที่แบบมี flush draw เนี่ยออกไปซะ เขาจะได้แบบเออกิน pot ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องไล่พวก flush draw ออกนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเลยมองว่าเขาไม่น่ามี เอ เอ ไม่น่ามี เก้าเก้า แต่เขามีพวกแหม่มแหม่มหรือ king king ได้นะครับตรงนี้ เพราะว่าเขาเป็นคน raise preflop ไง แล้วเขาอาจจะ draw เขาอาจจะมีแหม่มแหม่ม king king ที่เป็นสีแดงก็ได้ แล้วผมอ่ะ มี เอ เก้า ก็คือ top two pair แล้วผมบล็อกหัวใจด้วยครับสองใบ ผมก็เลยคิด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  ถ้าเกิดเขา draw flush อ่ะ ผมบล็อก flush ไปสองใบแล้วไง เออ ผมก็เลย re-raise pot เข้าไปเลยครับตรงนี้ เพราะว่าคิดว่าเขา draw อยู่ แต่คุณผู้ชมดูนี่ คุณซัมคูดเนี่ย เอส ยู เอ็ม ซัมคูดนะครับ all in มาด้วย ผมก็เลยอ่ะมา all in สามทางนะครับ turn ออกเก้าเอ้ย turn ออก eight ง่ายๆเลยครับ ผมก็ชนะมาเลยครับ ที่แปลกก็คือคุณดูนี่ คุณผู้ชมดูนี่ครับซัมคูดนะครับ เอาสอง สาม สี่นะครับ มา all in preflop นะครับ เอาแค่ straight draw แบบง่อยๆเลย มา all in preflop เอ้ยมามา all in flop นะครับ ดู คือแบบ เล่นโคตรง่าย แล้วคนนี้เขามีแหม่มแหม่มแหม่ม flush draw กับ king king flush draw จริงด้วยเห็นปะเพราะว่าผมคิดแล้วเขา draw สักอย่างเขาไม่น่ามีแบบ ตองแน่นอน เอ้ยเขาไม่น่ามี เอ เอ แน่นอน ผมคิดว่าผมนำนะครับ ผมก็เลยอ่ะชนะ pot นี้มาโคตรง่ายครับ ก็ เรียบร้อยครับ ไปดูกันอีก pot หนึ่งนะครับผม pot นี้นะครับเป็น pot ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ผมมีแปด king เก้า เก้า queen นะครับ คุณผู้ชมดูนี่นะ มีคน raise pot มานะครับ คน call ผม call อยู่แล้วครับ hand นี้ บอร์ดออกมานะครับ เอ้ยฟอร์มาเป็น queen queen A นะครับ ผมมี queen นะครับ แต่ คน open raise เขา bet มา สองจุดแปด แล้วคนด้านขวาผมนะครับเขา call มาด้วย ผมหมอบเลยครับ เฮ้ยทุกคนไม่ไม่ต้องตกใจนะ ผมหมอบจริง ผมหมอบ queen เฉยๆนี่แหละครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า queen ผมเนี่ย ถ้าเกิดเขามี เอ เอ คนนี้มี เอ เอ ผมแพ้แล้ว ถ้าคนนี้เขามี A queen ผมแพ้แล้ว แล้วอีกอย่างนะครับ คนนี้เขา call มาได้เขาต้องมี queen อยู่แล้ว get ปะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่มีทางที่จะ พัฒนาไปเป็น full house ที่ใหญ่กว่า queen A ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ผมผมหมอบไปเลยดีกว่า คือตรงเนี้ยผม call ไปสมมติว่าผมติด สมมตินะครับ ผม call ไปตรง turn มันออกเก้า หรือออกแปดแล้วคนนี้เขามี เอ เอ หรือ Queen A หรือคนนี้มี Queen A อยู่แล้ว ผมทำไงอ่ะ ผมก็ต้อง call ต่อไปอีก แล้วเรียกว่าตก king ผมก็ต้องจ่ายอีก get ปะมันต้องจ่ายไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่า full house ของเราเนี่ยมัน call ไปแล้วมันไม่ nut พอมันไม่ nut เนี่ยมันทำให้เราแบบว่าตัดสินใจลำบากในการเล่นนะครับ ผมก็เลยหมอบไปเลยดีกว่าครับ ก็นั่นแหละครับ คนนี้เขา bet ต่อเห็นปะคนนี้ผมเลยมองว่าคนนี้มี full house แล้ว แต่คนนี้น่าจะมี flush draw เพราะว่าผู้เล่นผู้เล่นในเกมนี้แบบค่อนข้างอ่อนพอสมควรนะ เช็คปั๊บเห็นไหมเขามี full house queen สามจริงๆด้วย ผมเข้าไปผมก็แพ้อยู่ดีเห็นปะเนี่ยหมอบไปเลยดีกว่าง่ายๆนะครับนี่ มาดู hand นี้กันครับคุณผู้ชม ดู hand นี้กันครับ hand นี้เป็น hand ที่ผม stream ด้วยนะ คือโคตรมันอ่ะ เอาจริงๆวันนี้วันนั้นคือมันมากอ่า hand นี้นะครับ ผมมี wrap โซนล่างบวกโซนโซนบนนะครับ เป็น small blind นะครับตรงนี้อ่าบอกได้เลยเกมค่อนข้างเดือดนะครับ คนนี้เขา pot อยู่แล้วครับ คือเขา pot มาได้เนี่ยเขาอาจจะมี เอ เอ อาจหรืออาจจะมีแบบ king king อะไรพวกนี้นะครับ แต่ king king เป็นไปได้ยากหน่อยเพราะผมบล็อก king king ไปแล้วนะครับ ผมเลยคิดว่าเขาน่าจะมี เอ เอ แหละเขา pot มาอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยอ่าถ้าเป็น king ถ้าเป็น เอ เอ จริงๆเนี่ย คนละโซนและเขาอยู่โซนบนถูกปะผมอยู่โซนล่าง ผมมีสี่ห้าหกเออ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลย call ไปนะครับ แล้วมี flush draw king ด้วย อ่า คือแบบ อ่ะก็มี flush draw king กันด้วย บอร์ดออกมานะครับฟอออกมาสอง สามสิบ คือตรงนี้ผมมั่นใจแล้วว่า เฮ้ย ผมแม่งไพ่โคตร god คืออะไร ผมมีสี่ห้าหก ออกห้าผมก็ชนะ ออกหกผมก็ชนะ ออก eight ผมก็ชนะ แล้วผมยังมี flush draw ด้วยอ่ะคุณผู้ชม ตรงนี้คือผมใหญ่มากไพ่ผมใหญ่มาก ผมมีสี่ห้าหก ผมมี straight draw ที่แบบโคตรใหญ่ ผมเลยผมเลย bet ปั้น pot ไปก่อนนะครับตรงนี้ ตรงนี้ที่ผม raise สี่จุดสอง นะครับ เพราะว่าเป็นการปั้น pot นะครับ เพราะว่าดูนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ raise ไม่ raise เลย ผมเช็ค ทุกคนเช็คหมด แล้ว turn ออกมาเป็นห้า ผมจะได้กินน้อยมาก ถูกปะหรือ turn ออกมาเป็นหก ผมจะได้กินน้อยมาก หรือว่า turn ออกมาเป็น eight ผมเป็น straight หมดเลย ผมจะได้กินน้อยมากๆนะครับ แล้วผมมี flush draw ด้วยอ่ะ เออ ผมก็เลยเลือกที่จะ bet ไปนะครับ เพื่อที่จะสร้าง pot ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสมมติว่าเราติด straight เราก็สามารถกินเต็มได้ใน pot นั้นนะครับ แล้วคนนี้ครับเขา raise pot มา ผมอ่านเลยว่าคนเนี้ยที่ raise ผม pot มาเนี่ยเขามี เอ เอ flush draw สีเขียวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อนะครับ ไปดู stream ผมได้ เดี๋ยวผมจะตัดเป็นไฮไลท์แล้วมาลง YouTube นะครับ ผมคิดว่าเขามี เอ เอ flush draw หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับ hand นี้ ผมก็เลยคิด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 เอาไงดีว่า แบบ flip เลยไหม หรือว่าแค่ call ไปก่อน ผมก็เลือกที่จะ call ไปก่อน เพราะว่าข้างหลังเขาเหลือเยอะ ข้างหลังผมก็เหลือเยอะพอสมควรนะครับ แล้ว turn ออกมาเป็นโปเชหกผม straight ตรงนี้นะครับ แล้วก็ block flush ดอกจิกเขาด้วยสองใบ เพราะฉะนั้นถ้าเขามี เอ เอ เนี่ยเขาจะโอกาสที่เขาจะติด flush เนี่ยน้อยลงเยอะมากๆ ผมมั่นใจแล้วผมชนะชัวร์ผม all in ไปเลยครับ hand นี้เอ้ยกล้องกล้องที่ยิงกล้อง เออ เออ นี่ all in ไปเลยนะครับ hand นี้ดูกล้องก่อนโอเค แล้วผมก็ชนะมาครับ hand นี้เรียบร้อยครับลำครับ นี่แหละครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ hand นี้กินมา ห้าสิบ ดอลนะครับหนึ่งดอลก็ประมาณ สามสิบสาม บาทนะครับ ในการแลกชิป trade ชิปนะครับ บอกเลยเลยว่า hand นี้โคตรแบบสุดจริง ผมแบบร้องแบบโอ้ยการ stream เลยสนุกมากครับ hand นี้ ก็ยังไงนะครับ ใครที่ชอบนะครับในการรีวิว hand PLO แล้วก็การวิเคราะห์ hand PLO ของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง On Fire Poker ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณครับ นี่เดี๋ยวจากกันด้วยนี่ครับ all in ชนะมาใสๆนี่ เอ เอ flush draw เห็นไหมผมบอกแล้ว อ่านแบบแม่นปิ๊ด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 เลยเจอกันครับผม บ๊ายบาย
โป๊กเกอร์ออนไลน์เงินจริง แอดไลน์ไปที่ at sexyfish ลิงก์ด้านล่างเลยครับ